วันนี้นายจะไปหาสาวกับฉันไหมพวก ถ้าจะไปรีบลุกไปอาบน้ำด่วน รู้สึกขี้เกียจจังเลย อยากนอนชิวๆอยู่ตรงนี้ไม่อยากไปอ่ะ เฮ้ยนายต้องไปนะพวกนี่เป็นคำสั่งลุกด่วนเลย ให้ไวเลยลุกด่วนเลย
เฮ้ยพวกทำไมนายอยู่นิ่งไม่ได้วะเนี่ยเดี๋ยวกัดหูสักหน่อยเลย ไปโดนตัวไหนมาวะอยู่นิ่งไม่ได้เลย
ไม่มีอะไรพวกฉันแค่อยากกวนนายเฉยนายอ้วนน่ะมันเคี้ยวมันเคี้ยว เอ้ยไอ้สองตัวนี่มันทำอะไรอยู่หน้าบ้านของฉันวะเนี่ยไปไกลๆเลยไปอย่าขวางทาง
มีอะไรลูกพี่มีอะไรไหมฮะฮะ เรียกพวกเรามามีอะไรไหม
ใช่มีอะไรไหมลูกพี่จะให้พวกเราทำอะไรสั่งมาเลย ไม่มีอะไรแค่เดินมาดู เฉย
อ่าเซ็งเลยร่างกายอยากปะทะมากเลย ไม่มีอะไรเรียกมาทำไมวะ ฉันก็ว่าแบบนี้แหละ
ๆพวกนายไปหาอาบน้ำดีกว่าไปนี่เป็นคำสั่ง มาเลยพวกเรามากินผักด้วยกัน
จัดเต็มเลยลูกพี่นี่มันอร่อยมากเลย
ว่าแต่ผักเนี่ยใครเอามาเทไว้ตรงนี้วะ ให้แต่ผักมาน่าจะมีน้ำสลัดมาให้ด้วยจะได้กินสลัดผักซะเลย กินไปของฟรีบน นี่ใครทำอาหารตกไว้ใกล้ๆป่าดอกไม้นี่วะ ไม่รู้ไม่ไม่รู้ของใครกินไประแวงไปนี่ เจ้าของไม่มาใช่ไหมเดี๋ยวต้องรีบกินดีกว่าเม็ดอะไรไม่รู้เนี่ยเม็ดทานตะวันหรือเม็ดอะไรไม่รู้เนี่ยอร่อยจังเลย ไม่มีเจ้าของมาใช่ไหมกินเลยกินเลย อร่อยมากเลย มันเป็นการกินที่ระแวงที่สุดในชีวิตของฉันเลยเนี่ยอร่อยจังเลย ใช่ไหมใช่ไหมเจ้าของมาใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะขอกินก่อนระแวงมากเลย กินกินให้เร็วให้ไวเลย
โอ้นี่อาหารใครวะเนี่ยอยู่บนจานเนี่ยอือขออืออร่อยมากเลยขอกินหน่อยเถอะเจ้าของไม่มาใช่ไหม
โอ้นี่เป็นอาหารใครวะเนี่ยมาตกอยู่ตรงเนี้ยทำไมไม่ใส่จานไปดีๆวะไม่เป็นไรความหิวไม่เคยปราณีใครขอจัดเลยดีกว่าไม่รอแล้วเว้ยอะไรสักแหลก เอาถุงมาห่อกลับบ้านด้วยดีไหม ไอตัวนั่นมันตัวอะไรวะไม่เคยเห็นต้องดูชัดๆหน่อยให้มันจะปีนขึ้นไปทำอะไรของมันวะน่ะ ตัวอะไรวะไดโนเสาร์หรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้หน้าตาแปลกประหลาดมากเลยไม่เคยเห็นเลย อะไรวะมันคือตัวอะไรวะ เอ๊ะมองอะไรวะพวกมีปัญหากับฉันหรือเปล่าอะฉันไม่หล่อตรงไหนเนี่ยฮะ ไม่เคยเห็นคนหล่อหรือไงเนี่ยฮะ ฉันอุตส่าห์แต่งตัวหล่อมาแบบธรรมชาติแล้วนะเนี่ยหล่อกว่านี้ไม่ได้แล้วนะเนี่ยไม่เคยเห็นคนหรือไงให้แมวตัวนี้ฮะคนหล่อธรรมดาเหรอวะแมวยังมองเลย โอ้อากาศมันร้อนมากเลยวันนี้ได้ลงแช่น้ำก็รู้สึกดีขึ้น ไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้รู้สึกว่าเราผอมลงมากเลย อะไรนะพวกไหนว่านายผอมแล้วเหรอไหนฉันขอดูชัดๆสินี่มันผอมแล้วเหรอวะเนี่ย
ไม่มีอะไรฉันจะซ้อมเต้นรำไปออกงานพอดีเขามีงานใหญ่ฉันจะต้องสวยและก็อลังการที่สุดนี่ดูชุดฉันสินี่ดูการเต้นรำซ้อมอย่างหนักเลยเพื่อจะไปโชว์หนุ่มๆในงาน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
เสียงหัวเราะเจ๊นี่มันจังไรมากเลยนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วอยู่กับพวกนายนี่เหม็นมากเลย ไม่อาบน้ำเลยรอแต่กินอย่างเดียวนี้ดีกว่าไม่ไหวชักจะอยู่ละไม่อยากอยู่ละ อาหารเม็ดเนี่ย ไม่ไหวแล้วพวกนายกินคนเดียวไปเถอะ เอ๊ะทำไมทำไมเจ้าของมาเลยยังไง
แถวนี้มีอะไรกินได้พวกมีอะไรให้ฉันกินบ้างหาหามีอะไรบ้างฉันหาทางนู้นไม่มีเลย
ทางนี้ก็ไม่มีเหมือนกันพวกทางนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้หาอาหารไม่เจอเลย ไอ้พวกนั้นมันเดินไปเดินมา ไม่รู้จะกินอะไร นี่ฉันกินอยู่นี่ ไม่มีอะไรกินเหมือนกันอ่ะ เคี้ยวดินเคี้ยวหญ้าอะไรไปมั่วๆเท่านั้นเอง ไม่รู้อะไรไม่ไม่รู้ใครทำอะไรหล่นเนี่ย ความหิวไม่เคยปราณีใครฉันกินมันเลยดีกว่า อร่อย เฮ้ยกินอะไรพวก กินด้วย กินด้วย เสียงใครว่าอยู่ข้างหลังไอ้กวางพวกนี้มากวนใจจังเลย เอ๊ะหรือว่าเป็นอาหารของพวกมันปะไม่รู้กินไปแล้ว
เอ้ยยังไงวะพวก มีอะไรแถวๆนี้วะ นายเดินมาดูอะไร
เปล่าเหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรอยู่แถวนี้พอดีรู้สึกว่ามันแปลกๆนิดหน่อยก็เลยเดินมาเช็ค
เอ้ยไม่มีอะไรนี่หว่า งั้นไปแล้วนะพวก
เฮ้ยพวกดูเด็กน้อยคนนั้นสิ เขาแอบถ่ายรูปติดเราไปด้วยอะ
ลุงจะเอาฉันไปตีใช่ไหมอย่าเอาฉันไปตีนะลุง ฉันกลัวเจ็บ
เปล่าลุงจะเอาเธอไปต้ม
อ๋อนี่หนักเลย กลัวตาย
นี่เอาคาดมาถูหลังฉันเนี่ย มันไม่มีหวีหรือว่าอย่างอื่นเลยหรือไงมันนี่เอาคาดมาถูเนี่ย
โอ้หิวน้ำหิวน้ำมากเลย โอ้ขอกินน้ำหน่อยดีกว่า รู้สึกคอแห้งมากเลย เอ้ยมองอะไรว่าไม่เคยเห็นคนกินน้ำหรือยังไงวะ อ้าวเออทำไมน้ำนี่มันเหม็นเหมือนเยี่ยวจังเลยวะ ไม่รู้ไอ้ตัวไหนมาเยี่ยวใส่หรือเปล่าวะเนี่ย